ความสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงาน สำนักงานเกษตรอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรมาขับเคลื่อนงานแปลงใหญ่พืชผักบ้านจอมศรี เกษตรกรบ้านจอมศรีมีพื้นฐานในการปลูกพืชผัก แต่ไม่มีพื้นที่เหมาะสม หมู่บ้านจึงมีมติให้กลุ่มปลูกพืชผักใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 16 ไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอชื่นชม มองเห็นโอกาสในการพัฒนาเกษตรกร จากพื้นฐานความรู้ที่มีอยู่แล้ว และเป็นความต้องการของชุมชน จึงได้นำกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ในปีพ.ศ. 2561 ผลการดำเนินงาน กลุ่มแปลงใหญ่พืชผักหมู่ที่ 5 บ้านจอมศรี มีรายได้เสริมจากการจำหน่ายพืชผักครัวเรือนละ 35,000 บาท ถึง 40,000 บาทต่อปี ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิก 39 ครัวเรือน เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีการบริหารทรัพยากรของชุมชนร่วมกัน พืชผักได้รับรองมาตรฐาน GAP มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนากลุ่มเกษตรกร กลุ่มแปลงใหญ่พืชผักบ้านจอมศรีได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัดในการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น ระดับจังหวัดปีพ.ศ. 2565
แต่กี้ก็เฮ็ดแต่ไร่อ้อยเนาะค่ะเฮ็ดอ้อยเฮ็ดนาหลังจากเฮ็ดนาแล้วก็บ่มีอาชีพอิหยังเนาะค่ะก็จะอยู่บ้านซื่อๆแต่บัดนี้ทางเกษตรอำเภอเพิ่นก็เลยมาเห็นเพิ่นเลยมาซอยเหลือเฮาให้พากันเฮ็ดไอ้เกษตรแปลงใหญ่ค่ะก็มาซอยจกยูคาออกเนาะค่ะแต่ที่แรกก็เฮ็ด32แปลงคุณแม่ก็เฮ็ดเนาะค่ะ แต่กี้สมัยแต่กี้ก็บ่ได้ขายบัดนี้พอมาเฮ็ดแปลงใหญ่มาจกยูคาออกมาเฮ็ดแปลงใหญ่ก็พากันมาปลูกผักก็เฮ็ดให้เฮามีอาชีพเนาะค่ะแล้วก็มีรายได้ขึ้นก็มาปลูกผักผู้ละล็อกเนาะค่ะก็มาปลูกผักกินเพิ่นก็ว่าปลูกกินเหลือกินก็ได้ขาย แต่มันก็เหลือกินก็ได้ขายอีหลีเนาะค่ะก็คือแล้วก็ปลอดจากสารเคมีแม่ค่ะ จากที่แต่กี้เฮาไปซื้อหอมมากินเฮาเอามาใส่ตู้เย็นไว้บ่ทันได้กินอยู่ค่ะ มันก็เปื่อยก็เน่า บัดนี้เฮาได้มาปลูกเอง มาปลูกกะหล่ำปลูกผักทุกอย่าง ปลูกแล้วก็เหลือกินก็ได้ขายเนาะค่ะ